สวัสดีครับพี่น้องยุทธนครพนมครับวันนี้พามาแต่งกิ่งมะนาว อยู่สวนลิ้นจี่มะนาวเบ้ายงยุทธครับ พี่น้อง นะครับ หลังจาก พักเซาเมื่อยได้2-3 อาทิตย์ครับ วันนี้ก็ มาเฮ็ดงานในสวนนะครับเนาะ พอได้มีรายได้เสริมไปนะครับเนาะ อยู่บ้านเฮาก็แบบนี้นะครับ เพื่อรอไป ทำงานหรือทำกิจการต่างๆนะครับเนาะเรากำลังคิดอยู่ ตอนนี้ก็เฮ็ดสิ่งที่เรามีซะก่อนในบ้านในเรือนนะครับ เป็นกิจการในบ้านในเรือน นะครับ กิจการเล็กๆพี่น้องเลยนะครับเนาะทำสวนมะนาวนะครับ ทำสวนลิ้นจี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกับลูกสาวครับ ทำเวลาไอ้ เสาแดดครับ งานเฮานะครับเนาะงานบ้านเรา เฮ็ดง่ายๆครับ เวลาบ่มีแดดเวลาบ่เหนื่อยก็มาเฮ็ดครับ เวลาแดดออกเจ๊ๆเฮาก็บ่เฮ็ดนะครับเนาะนอนพักผ่อนนะครับ อยู่บ้านเฮาเฮ็ดแบบใดก็ได้พี่น้องสบายๆครับมาทำงานนำกันครับ ยุทธนครพนมแต่งกิ่งให้โล่งครับ แต่งกิ่งให้โล่งรอทำนอกฤดูนะครับเนาะ ยุทธนครพนมสิทำนอกฤดู เดือนพฤศจิกาครับบ่ได้เฮ็ดเดือน ตุลานะครับในเดือนตุลานี่กักน้ำแล้ว
ใบที่เป็นรูตัด
ใบหล่นมาแล้วตอนนี้หมากกำลังออกครับเห็นไหมครับพี่น้อง นะครับจะได้ขายเดือน เมษาพฤษภามิถุนาพอดีนะครับ ลูกสิโตเป็นนอกฤดู บักนาวหน้าแล้งก็สิบ่ดกปานใดครับ ถ้าเป็นบักนาวหน้าฝนก็สิดกอยู่นะครับ ลูกค้าก็สั่งเข้ามาหลายอยู่ครับ ทั้งกิ่งตอนทั้ง ลูกนะครับเนาะ ทำควบคู่กันไปครับ สองอย่างนะครับ กิ่งตอนน้ำ ผลน้ำนะครับเนาะ เพื่อไม่ให้เสียลูกค้านะครับ เฮ็ดกิ่งตอนผมบ่เฮ็ดมาก ลูกค้ามากก็ถาม ก็บ่เฮ็ดมาก ถ้าให้กิ่งโล่งครับ ถ้ากิ่งโล่งและโรค ก็บ่เกิดนะครับเนาะ ครับ
ใบที่เหี่ยวตัด
ใบที่เหี่ยวตัดออกเลยลูก อันนี้มันหนาเกินไปครับ มันจะไปเลี้ยงใบมากที่น่านใหญ่นะครับเนี่ย เราก็ต้องตัดให้ ต้นนี่โล่ง เพื่อที่จะให้ นะถึงมากออกเลยนิดนึง เพื่อที่ให้ เพิ่นต้นเพิ่นนี่เอา สารอาหารไปเลี้ยงผล ให้โตไวๆนะครับเนาะทัน แหนงหลายโพดครับ จงไว้แหนงหนึ่งกับ พัวหนึ่งพอ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเวลาเอาแหนงอีกนะครับ ยุทธนครพนมสิบ่เฮ็ดต้นใหญ่นะครับ เฮ็ดเป็นตัดออกเฮ็ดเป็นพุ่มเล็กๆต้นน้อยๆต่ำๆแบบนี้นะครับ เวลาเราเก็บเราจะเก็บสบายครับ เก็บคนเดียวก็ได้ นะครับบ่ต้องใช้แรงงานนะครับเนาะเอาอาศัยปลูก
พ่อสวยไหม
หลายๆต้นปลูกที่ๆเอาสวยครับลูก
ไฟนี้
เป็นแขนงแบบนี้นะครับกิ่งนี้สิออกมากิ่งนี้บ่ออกมา นะครับตัดกิ่งนี้ออก เพิ่นก็สิส่งอาหารไปให้ คนเพิ่นนะครับกิ่งนี้คือกันด้วยพี่น้องเบิ่ง นะครับ
โอ้
เห็นครับ กิ่งนี้ถ้าเราเอามาก
กำลังดก
เราก็สิให้มากง่ายเราก็ตัดกิ่งออก ตัดกิ่งออกเพิ่นก็สิมาเลี้ยง ผลเพิ่น นะครับเพราะว่าเรา เฮ็ดนอกฤดูเราต้องเฮ็ดให้ต้นโล่งที่สุดครับ ถ้าต้นโล่งแล้วสารอาหารก็สิมาที่มาก ต้นบ่โล่งสารอาหารก็สิไปที่ใบ
พ่อตัดตรง
ลายก สารอาหารไปที่ใบแล้วมันก็สิ ไปเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งหมดครับ เฮ็ดให้หมากบ่ใหญ่นานใหญ่นานแก่นะครับกว่าสิบ่ทันขาย นอกฤดูสิบ่ทันราคาว่าซั่นไปเนาะ นะครับ เป็นวิธีการแต่งกิ่ง แต่งกิ่งให้หมากโตเร็วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะสูตรไผสูตรมันครับถ้าพี่น้อง มีความรู้ดีๆกว่านี่กะ คอมเมนต์บอกยุทธนครพนมได้ครับ ยุทธนครพนมเสี่ยวมาใส่ลองเบิ่งนะครับเนาะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ใน การทำไร่ทำสวนนะครับเนาะ ประสบการณ์เราเคยเฮ็ดแบบไหนมาเราก็เฮ็ดแบบนั้นครับ ศึกษาก็มาเฮ็ดซอยพี่น้อง เป็นไปได้นะครับหัดไว้ หัดเข้าหัวเข้าสวนไว้นะครับ หัดพามาหัวมาสวนไว้ ก็แตะไปครับ ศึกษา ไม่ทำลูกไม่ทำพ่อจะทำไหม กิ่งมันช้ำนะลูกเห็นไหม กิ่งมันช้ำเดี๋ยวหมากมันไม่โตนะลูกมันไม่โต เอาสตางค์ เดี๋ยวลูกมันไม่โตนะไม่ทัน
บรรยากาศ
ช้านะ
ดี
ตัดไปมั่วลูกยาลูกมันนั่นน่ะ เก็บลูกมันไว้เนี่ยขาย ซื้อขนมนั่นน่ะซื้อขนมไปโรงเรียนน่ะ
มันตัดที่มันเป็นรูนะ
รถคู่ใจ
มันเป็น
ซาเล้ง
หักหมดแล้ว
ซื้อขนมไปโรงเรียนนะลูก ตัดออกครับหนาเกินไปครับตัดออกโอ้ย
อืม อะไร
เร็วเกินไป ให้เพิ่นไปเลี้ยง ลูกเพิ่นนะครับเนาะ บ่ให้เลี้ยงใบครับ ถ้าไปเลี้ยงใบกันลูกนานใหญ่คือผมว่าตรงนี้ โอ้โหมันอย่างนี้โอ้ตายแล้ว อัน
ลูกใหญ่น้ำเยอะไร้เมล็ด
เมล็ดครับ บางลูกใหญ่น้ำเยอะเด้อ ส่วนยุทธนครพนมครับ ตอนก็ทำครับ ลูกค้าสั่งเยอะอยู่ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นโล่งๆนะครับ มะนาวกับลูกค้าสั่ง ลูกบ่ใหญ่นะครับเนาะ ค่อยแก้ปันใดครับบ่ค่อยแก้ปันใด บ่แก้เต็มที่เพิ่นก็ซื้อยามนี้พี่น้องลูกค้า เพราะว่ามันบ่มีมะนาวนะครับมะนาวนี่ราคาสูงปี๊ดยามนี้นะ เริ่มแพงแล้วครับ เริ่มแพงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับมาเรียบร้อย ต้นก็สีลงๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็หนาคือกันครับ อันนี้ยังบ่จับดอกครับ มันจะเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ อันนี้แก้แบบใบลูกเล็ก ไซส์อันนี้ไซส์อันนี้ไซส์ พวกไอชามะนาวนะครับเนาะเป็นแก้ว ใส่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งไปเลยอันนี้สำหรับร้านชามะนาวร้าน ชานมเย็นเพิ่นสิสั่งไปไซส์นี้ครับ อันนี้มะนาวหน้าแล้งมันสิซ้ำนี้นะครับ ถ้าเป็นมะนาวหน้าฝนมันจะลูกเท่ากำปั้น ส่วนมากเพิ่นก็มักไซส์นี้แหละครับ ลูก อันเปลือกบาง น้ำเยอะนะครับเนาะมีกลิ่นหอม
เบอร์อะไรอ่ะ
ครับ อันนี้ก็สิตัดออกเลยพี่น้อง ที่มันบ่สวยนี่ครับตัดออก ทิ้งเลยนะครับ การแก่ๆเบิร์นการแก่ๆนะครับ
ตัดแต่งกิ่ง
การบันนี้ขึ้นลาน เป็นลาเห็นไหมครับ เดี๋ยวมีการแก่ๆนี่ ใบเพิ่นก็สิอยู่ไปกับเปลืองอาหารในต้นซื่อๆครับ มันก็สิเป็นเรืองๆมานี้เลยครับ สารอาหารก็สิดูดไปเท่าละน้อยเท่าละน้อย แย่งจากไอ้ ตัวที่เจริญเติบโตซื่อๆเขาก็ตัดทิ้ง ก็สิค่อยๆตายกินไปคือเก่าครับจงไว้ก็ตาย เราต้องตัดทิ้งครับ นี่ครับเห็นบ่นะ แก่ๆใบมันสิบ่คือกันนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เขียวเขียวเข้มอันนี้เหลืองๆนี่สิตายนะครับต้องตัดออก เพราะฉะนั้นมันก็สิลามเข้าไปเรื่อยๆครับ พี่น้องเข้าใจบ่ครับคำว่าลาม ภาษานครพนมนะ
ไม่ต้องเสียดายเนาะ
ไม่ต้องเสียดายครับ
ได้มันปรุงใหม่
ให้มันปรุงออกมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แต่งออกให้หมดครับ สิ่งใดบ่พึงประสงค์เฮาแก่ๆ เราต้องตัดออกให้ต้นเพิ่นโล่ง ต้นบ่โล่งก็สิบ่ไปเลี้ยงมากเลี้ยงลูก ก็สิ ลูกก็สิบ่โต ใส่ปุ๋ยไปก็สิไปเลี้ยงแต่ใบครับ เลี้ยงแต่ใบแต่กิ่ง แหนง อันใดที่บ่มีดอกเราตัดออกเลยครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว เสียดายจัง นะครับไว้นี่นครพนม เฮ็ดไว้ ไว้เสียหาย เอาออกเนาะ ตรงส่วนนี้ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงหมากเพิ่น เดี๋ยวก็ดอกแตกออกมาแล้วครับเพราะว่ากักน้ำไว้แล้ว แต่ต้นโล่ง ต้นโล่งก็จะทำให้ หมากโตเร็ว พี่น้องมึง ถ้าเป็นยุ่มๆแบบนี้ ก็คืออัน โตยาก ไปเลี้ยงมากกว่าพอ
เทื่อหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังคะ
เอามากับพามาตอนกิ่งครับ
โอเค
เฮ็ดหมากนำตอนกิ่งนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวนลิ้นจี่มะนาวบ่าวยงยุทธนะครับยุทธนครพนม พาพี่น้องดูพี่น้องชมนะครับ ชีวิตหลังจากกลับจากอิสราเอลนะครับเนาะอยู่ฟาร์มควายมาก็มาเฮ็ด งัวเฮ็ดสวนรอนะครับเนาะพักผ่อนเช้าเมื่อยแล้วก็ คิดหาทำ กิจการ ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเนาะอันไหนที่มันสิ ได้เงินเข้ามาในครอบครัวนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจการ หลัก ที่ยุทธนครพนมสร้างขึ้นมาเองกับมือนะครับเนาะกับครอบครัว กับลูกกับเมียนะครับ ก็ให้ ตาดูแลให้ครับ ก็ได้สามีนะครับ แต่ทางเพื่อจะเป็นสวนลิ้นจี่เดี๋ยวเมื่อหน้าจะพาเบิ่งสวนลิ้นจี่สวนลิ้นจี่ก็ทางแล้วนะครับเนาะตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วให้ เพื่อนมาตัดหญ้าให้แล้ว ก็สิทำดอกทำผลนะครับต่อดอกต่อผลแต่งกิ่ง นินทรีย์นะครับเรารอรับดอกรับผล นะครับ สำหรับทีนี้ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเด้อขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ อย่าไปจะทีมยุทธนครพนมเป็นเด้อพี่น้องเด้อกลับมาจากอิสราเอลแล้วบริเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เบิ่งกะ ความรู้ก็ยังมีคือเก่าครับผู้ใดอยากสอบถามอย่างกะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนาะทาง YouTube ยุทธนครพนมหรือยุทธนครพนมแฟนเพจครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ